โอเคครับสวัสดีครับผม อ่ารีวิวครับผมรถเก๋งนะครับผม โตโยต้าโซโลนานะครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับอ่าเอกสารครบโอนนะครับผมภาษีขาดเกินนะครับเพิ่งขาดไป สองสาม เดือนนะฮะขาดเกินไปแล้ว ล้อแม็กนะครับขอบ สิบเจ็ด นะครับ ยางหน้า สองศูนย์ห้า ทับ สี่สิบห้า อาร์ สิบเจ็ด ครับยางหลัง สองหนึ่งห้าทับ สี่ห้า อาร์ สิบเจ็ด ครับผมอ่า นะฮะ ตัวรถบางๆนะครับผม ภายในเบาะหลังเป็นกำมะหยี่นะครับ เอ้ยเบาะหลังเป็นหนังนะครับเบาะเบาะข้างหน้าเป็นกำมะหยี่นะครับผมพูดผิดโทษทีนะครับนะฮะ ครับ เครื่องเงียบๆครับไม่ไอไม่ควันนะครับ แอร์เย็นนะครับ นะท่อซิ่งนะครับ นะมีค้ำล่างเลยนะครับค้ำซิ่งนะครับผมอ่า โอเคครับคร่าวๆประมาณนี้ครับ รถใช้งานสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับผม